เรื่องไทยกัมพูชาทั้งเรื่องดินแดนเรื่องสแกมเมอร์มันจะเป็นด่านหินที่สำคัญ ถ้าผ่านไปไม่ได้นั้นอย่าพูดถึง4ปีเลยนะครับ4เดือนนี้ก็ยังยากถ้าพรรคประชาชนไม่ยืนค้ำเนี่ยมันก็ไปได้ยากโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
อยู่ดีดีเธอก็ให้มา
ประเมินตอนนี้คิดว่าจะไปได้ถึง4เดือนไหมคะ
ถ้าพรรคเพื่อไทยจะยื่นเรื่องคุณสมบัติต้องห้ามของรัฐมนตรี ไปยังศาลรัฐธรรมนูญคือไปล้อเรื่องกรณีคุณเศรษฐาทวีสินกับคุณพิชิตชื่นบานเรื่องที่สองก็คือการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ตอนนี้ถ้าดูการ แก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาของคุณอนุทินเนี่ยคิดว่าเป็นยังไงบ้างคะ
คือผมมองดูว่าณขณะนี้เนี่ย คือผมดูว่าความพยายามของคุณอนุทิน เนื่องจากว่าเห็นกรณีว่าคุณแพทองธาร ไปด้วยเรื่องไทยกัมพูชา แต่ว่ากรณีของคุณอนุทิน แน่นอนที่สุดก็คือว่า มันมีเรื่องที่เพิ่มเข้ามา ก็คือเนี่ยนะครับในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศ ที่รัฐมนตรีคนนอกนะครับกลไกต่างๆต้องการจะยืนคงMOU ปี 43 และก็เรื่องที่เพิ่มเข้ามาและกระทบกระเทือนจิตใจคนนะครับคือเรื่องสแกมเมอร์ ซึ่งก็รัฐบาลชุดที่แล้วก็มีความล้มเหลว นะครับทั้งหมดคือแรงกดดันมายังรัฐบาล ผมก็วาดหวังกันว่าคุณอนุทินเนี่ยเขาจะได้ตั้งหลักได้ถ้าเขาต้องการจะเดิมพัน นะครับไปต่อข้างหน้าอีก4ปี เรื่องไทยกัมพูชาทั้งเรื่องดินแดนเรื่องสแกมเมอร์มันจะเป็นด่านหินที่สำคัญ ถ้าผ่านไปไม่ได้นั้นอย่าพูดถึง4ปีเลยนะครับ4เดือนนี้ก็ยังยาก
แต่ตอนนี้คนในรัฐบาลเนี่ยก็ถูกมองว่าเอ้ยจะไปแบบว่าเชื่อมหรือเปล่าจะไปมีส่วนสัมพันธ์หรือเปล่าอย่างน้อย2คนที่ถูกตั้งข้อครหาแล้วก็ตั้งคำถาม
คนที่ยกมือให้เกิดรัฐบาลชุดนี้ก็คือพรรคประชาชน เป็นผู้เปิดเผยข้อมูลนี้เนี่ยนะครับในฐานะที่ เลือก และก็ตั้งรัฐบาลนี้ขึ้นมา ผมก็ดูเนี่ยนะครับก็ความระหองระแหงก็มากขึ้นตามลำดับ นะครับจะเห็นว่า เจ้าของอาคารชิโนไทยเนี่ย ก็ฟ้องดำเนินคดีหมิ่นประมาทกับ2 สสของพรรคประชาชนแล้ว
ค่ะ
นะครับช่วงทำนองระหว่าง รังสิมันต์โรมไอรัชนกเนี่ยนะครับ กับรองนายก รัฐมนตรีเกษตรธรรมนัสก็เริ่มเสียงดังตามลำดับถึงขนาดเรียกร้องให้มีการปรับออก นะครับเพราะว่า คือถ้าพรรคประชาชนไม่ยืนค้ำเนี่ยมันก็ไปได้ยากโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว แต่ละเรื่องก็ฉกาจฉกรรจ์กันทั้งสิ้นก็ทั้งหมดก็อยู่ที่ตัวนายก ว่าจะใช้ความเด็ดขาดในการแก้ไขสถานการณ์ถัดจากนี้อย่างไร
มันเหมือนกลายเป็นไฟบังคับของทางพรรคประชาชนเขาด้วยไหมคะว่าต้องเล่นบทเนี้ยหลังจากที่ถูกมองว่าเป็นฝ่ายค้ำรัฐบาลจนกระทั่งเหมือนกับเสียงเนี่ยมันหายไปเรตติ้งตกร่วงอะไรแบบนี้
ก็มันต้องมีส่วนรับผิดชอบอย่างมีนัยยะสำคัญ
อืม
เพราะว่ารัฐบาลชุดนี้เกิดขึ้นมาได้ นะครับครึ่งหนึ่ง ก็คือพรรคประชาชน ถ้าพรรคประชาชนไม่ยกมือให้ก็เกิดขึ้นไม่ได้อยู่แล้ว ทีนี้พอนะครับพอมันมีเรื่องราวต่างๆซึ่งพรรคประชาชนก็ฝากเนี่ยครับ เรื่องกระแสของพรรคไว้เป็นหลัก แน่นอนที่สุดมันมีแรงเหวี่ยงเรื่องกระแสพรรคอย่างมีนัยยะสำคัญ แม้ว่าหัวหน้าพรรคจะมีความต้องการว่าเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย ต้องการ20ล้านเสียง แต่ว่าที่ปรากฏณขณะนี้เนี่ยนะครับ
อืม
ตัวเองก็ต้องรับผิดชอบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะสิ่งที่พูดทั้งหมดเนี่ยนะครับที่มุ่งไปยังรัฐบาลของคุณอนุทินนั้น ว่าเกิดมาได้เนี่ยนะครับก็เพราะพรรคประชาชนก็เป็นต้นเหตุแห่งนัยยะสำคัญ ดังนั้นท่วงทำนองเนี่ยครับเขาก็คงจะออกฤทธิ์ออกเดชกันตามลำดับ นะครับเพียงแต่ว่าไอ้ระยะเวลา4เดือนเนี่ย มันจะไปได้ถึง4เดือนกันจริงหรือเปล่าเท่านั้นเอง
ประเมินตอนนี้คิดว่าจะไปได้ถึง4เดือนไหมคะเพราะแม้แต่คุณอนุทินล่าสุดเนี่ยก็ออกมาบอกว่าอาจจะยุบสภาเร็วกว่าวันที่31มกราคม
มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับเช่นว่า หลังจากสภาปิดสมัยประชุมวันที่30ตุลา
อืม
แล้วไปเปิดอีกทีในเดือนธันวานั่น ถ้าพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งมีตัวเลขเพียงพอที่จะยื่นเรื่องคุณสมบัติต้องห้ามของรัฐมนตรี ไปยังศาลรัฐธรรมนูญนะครับนี่ข้อที่1นะครับคือไปล้อเรื่องกรณีคุณเศรษฐาทวีสิน
อืม
กับคุณพิชิตชื่นบาน เรื่องนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเร่งเวลา เรื่องที่สองก็คือการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับตั้งแต่ครม.ทั้งคณะหรือจะเป็นรายบุคคลก็ตามนั้น แล้วก็เอาสิ่งที่พรรคประชาชนพูดทั้งหมดนั้น เอามาใช้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เพื่อจะกดดันให้ พรรคประชาชนไม่สามารถทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้ำได้ต่อไป
อืม
และแน่นอนที่สุดนั้นพอเห็นปรากฏการณ์เฉกเช่นนั้น คุณอนุทินก็ต้องลงมือยุบสภาก่อนเพราะว่าถ้าบรรจุระเบียบวาระไม่ไว้วางใจนั้น อำนาจยุบสภาก็หายไป และถ้าพรรคประชาชนไปยกมือในทิศทางเดียวกับพรรคเพื่อไทยรัฐบาลก็ล้มคลืนไป
อืม
ผมว่ายังจะต้องเดินด้วยความยากลำบาก นะครับอย่างที่คุณอนุทินเคยพูดว่าเอา4เดือนให้รอดเสียก่อนนั่นก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว
ค่ะถ้าอย่างนั้นเป็นแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ไหมคะว่ารัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ทำประชามติ MOU ก็ไม่ได้ทำประชามติเหมือนกัน
คือรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับอย่างไรก็เรื่องนี้ มันเป็นปลายเปิดแล้วก็จะมีความขัดแย้งใหญ่ แค่เรื่องหมวด1หมวด2นะครับเรื่องการยื่นตีความที่มาของสสร นะครับว่าไปขัดแย้งกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่า คือทั้งหมดเนี่ยนะครับมันไปด้วยความยากลำบากอยู่แล้ว นี่ไม่นับเนี่ยนะครับเรื่องการทำประชามติ MOU 4344 คือทุกอย่างมันจะเป็นชนวนกันหมด เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับถ้ามันมีอันเป็นไปก่อนเนี่ย นะครับการทำประชามติเรื่องรัฐธรรมนูญ ก็ไม่สามารถเกิดขึ้นมาได้ถ้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่แล้วเสร็จ คือสถานการณ์ข้างหน้านี้นะครับยังคาดเดาอะไรกันยากเนี่ยนะครับ มันก็เป็นวันต่อวันนะครับทุกสถานการณ์ในขณะนี้
มองว่าสมการการเมืองต่อจากนี้จะเป็นยังไงคะ
ผมเนี่ยนะครับผมก็มองว่าเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม การเลือกตั้งเนี่ยนะครับถ้าจะเกิดขึ้นนะครับผมก็ต้องหมายเหตุว่าถ้าจะเกิดขึ้นเพราะมันอาจจะมีหลากหลายปัจจัย อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้
ยังมีปัจจัยอะไรที่จะไม่เกิดขึ้นเหรอคะ
ผมว่าเนี่ยนะครับเรื่องมาตรา 144 นะครับถ้าถูกนำมาใช้เนี่ย คือแทบจะนักการเมืองเนี่ยนะครับสภาชุดปัจจุบันแทบไม่เหลือเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่ง ต่อมาเนี่ยนะครับถ้ามีการเลือกตั้งเอาสมมุติว่าถ้ามีการเลือกตั้ง สถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ทางการเมือง นะครับในขณะหาเสียงเลือกตั้งและวันเลือกตั้งเนี่ย นะครับอยู่ในสภาพอย่างไร ซึ่งยังวัดไม่ได้อย่างเบ็ดเสร็จณขณะนี้ นะครับเพราะว่า ถ้าเราดูปรากฏการณ์ปี 62 ปี 66 นะครับปี 62 นะครับเพื่อไม่ต้องถอยไปหลังเนี่ย พอเกิดปรากฏการณ์ฮ่องกงเอฟเฟกต์ นะครับพรรคที่ได้ประโยชน์ก็2พรรค พรรคที่ถูกลูกหลงเนี่ยนะครับ ก็คาที่2พรรคเหมือนกัน พรรคที่ได้ประโยชน์นะครับซีกขวาสุดซ้ายสุดก็คือพลังประชารัฐ ก็ได้ประโยชน์สูงสุดในซีกขวาสุด นะครับซีกซ้ายสุดก็อนาคตใหม่ในขณะนั้น พรรคที่เจอลูกหลงเต็มๆก็คือพรรคประชาธิปัตย์ และก็พรรค เพื่อไทย
เพื่อไทย
นะครับ ซึ่งก็เห็นไหมว่าสุดทั้งสองทางเนี่ยคะแนนเพิ่มยังมีนัยยะสำคัญ ทีนี้นะครับทั้งประชาธิปัตย์และเพื่อพรรคเพื่อไทยปี 62 ก็ลดลง นะครับจากปรากฏการณ์วันเดียว ก็คือฮ่องกงเอฟเฟกต์ พอปี 66 นี่ก็อีกสถานการณ์หนึ่ง นะครับเพราะว่าความที่พรรคเพื่อไทยตอนรณรงค์หาเสียงเนี่ยนำ นะครับพูดง่ายๆว่านำพรรคอื่นก็ไปหลายหลายช่วงตัว แต่เพราะจุดยืนไม่ชัดเจน ท้ายที่สุดก็เจอพรรคประชาชนแซงโค้งไอ้พรรคก้าวไกลในขณะนั้นแซงโค้งเนี่ยนะ คือผมดูว่าภูมิรัฐศาสตร์ในการเลือกตั้งครั้งหน้า ในหลายๆพื้นที่นะครับก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ผมก็ยังเชื่อว่าเนี่ยนะครับว่า คือทุกพรรคเนี่ยถ้าไปจับ โจทย์ให้ถูกกับสถานการณ์การเลือกตั้ง นะครับผลลัพธ์ก็อาจจะนำพาสู่การเปลี่ยนแปลงได้ในบางจุด เช่นกรุงเทพมหานคร นะครับกรุงเทพมหานครเนี่ยครับ ไม่ว่าเนี่ยครับเขาจะเลือกซีกใดเขาก็เคย นะครับยกให้ในแต่ละซีกกันมาอย่างสุดๆอยู่แล้ว ครั้งที่แล้วเนี่ยครับยกให้กับพรรคก้าวไกล ก่อนหน้านี้ก็เคยยกให้พลังธรรมประชากรไทย ประชาธิปัตย์มาแล้วนะครับแล้วเคยแบ่ง นะครับปี62เนี่ยนะครับซอยเนี่ย พรรคละ10เนี่ยนะครับพลังประชารัฐ10เพื่อไทย10อนาคตใหม่10มาแล้ว แต่ว่าเนี่ยนะครับการเลือกตั้งครั้งหน้า คือสถานการณ์ไทยกัมพูชาเนี่ย ผมว่าทำให้ พี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครนั้น ผลลัพธ์อาจจะตรงกันข้าม กับการเลือกตั้งปี66คือทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ บางพื้นที่เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ บางพื้นที่ทั้งสถานการณ์และปัจจัยการจัดการ บางพื้นที่ก็อาจจะจัดการ 100% บางพื้นที่ก็กระแส 100% นะครับแต่ว่าทั้งหมดนั้น ก็อยู่ที่สถานการณ์การเมืองณขณะนั้น